เขาจะเอาเอาผิดแต่เราหาความผิดไม่ได้ผมก็ยังถามว่าจะเอาผิดเรื่องอะไร หาข้อหาอะไรมันก็ไม่มีข้อหาที่จะผิดอ่ะ
ดูบัญชีย้อนหลัง ขอดูบัญชีย้อน แล้วเขา
เอาข้อหาอะไรเรื่องผู้หญิงท่านก็ไม่มีเรื่องติกาเพราะอะไรท่านก็ไม่เคยมีเลย หลักฐานเวลาจะทำบุญอะไรถ้าอะไรเนี่ย ท่านก็เรียรายทีละแสนแสนครึ่งแสนทีละสี่หมื่นห้าหมื่นท่านเรียบายชาวบ้านตลอด จะมีงานอะไรผมคนหนึ่งก็เคยเหมากับท่านเคยดักดักกับท่านแต่ท่านก็ไม่เคยมีหลักฐานในการถ้าท่านให้เหมาว่าช่างอันนี้เอาไปตั้งห้าหมื่นนะเราก็รับเหมาไปพอเสร็จเราก็เก็บเอาเงินจากท่านมา แล้วเราก็ไม่จะเหมาแพงเหมาก็เหมือนกับกินรายวันจากวัดอีกทีหนึ่ง เราก็เพื่อได้ได้ค่าแรงจากวัด เหมาก็ไม่ได้มาเหมาว่าถ้าเหมาสี่แสนห้าแสนเป็นล้านไม่ใช่ที่ผมเหมาอะ
แล้วกลุ่มร้องกลุ่มร้องเรียนคือใคร
กลุ่มน้องมันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็อยู่อยู่บ้านบ้านนี้นี่แหละ
กลุ่มคือทำบุญมาสองล้าน
คราวนี้เขา
ที่ได้เงินมาสองล้าน แล้วว่าพระไม่ได้ทำโบสถ์สองล้าน
ใช่ใช่
คือจะเอาไปเสร็จทุกอย่าง
เขาจะเอามาทำโบสถ์ทีแรก
เหมือนว่าเหมือนกรรมการอ่ะเขาเหมาแบบเป็นตอนเนี้ยค่ะ
ตอนแรกเขา
ทีแรกเขาจะมาสร้างโบสถ์ทีนี้มันไม่พอสร้าง
จะเอาไปเสร็จทุกอย่างปูนกี่ลูกหินกี่ลูก แล้วถ้าตรวจสอบขนาดนั้นอ่ะ มันผิดทุกวัดไหมล่ะ
นี่ครับ
ล้านคราวนี้เงินเนี่ย พอพอเอาเข้ามาทอดกฐินแล้วเงินเนี่ยเขาเอาไปปีละสองปีเพิ่งเอามาให้เมื่อปีนี้เมื่อปีที่แล้วนี้ แต่เงินกฐินเนี่ยมันตั้งหลายปีแล้วที่ได้มานะแต่เงินนะเพิ่งเอามาให้วัดเมื่อปีแล้วเนี่ย วัดเอาบูรณะวัด บูรณะโบสถ์ทีนี้ก็ถามว่าเงินนั้นไปไหนหมดเห็นสองล้านแต่ทีนี้เฉพาะผู้รับเหมาที่เขาเหมา เหมาโบสถ์เนี่ยเฉพาะผู้รับเหมาเขาก็ตัดไปแล้ว ล้านแปดค่าแรงช่างที่เขาปั้นลายปั้นอะไรเนี่ยนะนะช่างช่างโกก็อยู่โน่นโน่น ช่างเขาก็มาอยู่
เล็กพูดมัน
ไอ้นนเก็บไปตั้งล้านแปดแล้วน่ะมันเป็นคนสร้างโบสถ์
ทีนี้มันไม่พอสร้างทีนี้เขาก็เก็บไว้นานเงินเนี่ยสองปีกว่า
เออเขาเอาคืนไป
แล้วทีนี้เขาเขาเขาเลยยังสร้างไม่ได้
พูดให้รู้เรื่องว่าเขาคืนไป
มันเป็นเงินว่างเปล่าอยู่พระก็เลยถามอยู่ว่าเอามาเอามาขยายโบสถ์ได้ไหม
มาบูรณะ บูรณะโบสถ์
บูรณะโบสถ์ใหม่อะ
ทำขยายให้กว้างขึ้น
ขยายใหม่แล้วก็ทำให้มันดีกว่าเก่าอ่ะ
เพราะว่าถ้าหาเงินมันใช้เวลานาน
ทีนี้มันก็ตกลง
ใช่
ดีเออก็คือจบไปใช่ไหมแต่ไม่ใช่มาฟ้องถึงขนาดนี้ ไม่จบไงพี่มันหลายครั้งแล้ว มันไม่ใช่ครั้งเดียวที่เขาทำเนี่ยค่ะ เอาผิดตรงนี้ไม่ได้ก็จะเอาตรงนี้ผิดตรงนี้ไม่ได้ก็เอาตรงนี้อย่างเงี้ย
แค่แปดคนกับทั้งหมู่บ้าน